พอพูดถึงน้ำท่วมทีไรก็มีคนพูดถึงว่าการถางป่าทำให้ไม่มีผืนป่ามาอุ้มรับน้ำเอาจริงๆนะเนี่ยเป็นคำตอบที่ผิวเผินที่สุดเลย บางคนบอกว่าเป็นเพราะฝนตกเยอะระบายไม่ทันนี่ก็ผิวเผินเหมือนกันพูดเหมือนเด็กมาเล่นขายของอะ คือเราควรเข้าใจก่อนว่าน้ำมาจากไหนฝนตกน้ำมาจากที่สูงไหลลงสู่ที่ต่ำถูกหรือเปล่าเราห้ามฝนไม่ให้ตกก็ไม่ได้เราห้ามน้ำไม่ให้ไหลลงสู่ที่ราบก็ไม่ได้สิ่งสำคัญคือน้ำต้องมีช่องให้เขาไหลผ่านทำช่องปล่อยให้น้ำไหลผ่านไม่ใช่ให้น้ำไหลผ่านชุมชนหรือไหลผ่านถนนปัญหาที่แท้จริงอ่ะไม่ใช่เพราะมันมีน้ำเยอะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีต้นไม้มาอุ้มน้ำ แต่คือเราไม่มีเส้นทางระบายน้ำต่างหาก พี่ตูนไปดูที่ตูเจียงเยี่ยนมณฑลเสฉวนเขามีภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสูงใหญ่สลับซับซ้อนกว่าเรามากส่วนผืนป่าเนี่ยพืชเลยคือเขียวชอุ่มแล้วในยุค 2,000 ปีที่แล้วไม่มีการถางป่าเขาหัวโล้นนะแต่เขาก็เจอปัญหาน้ำท่วม เขาแก้ไขปัญหายังไงคนที่ริเริ่มคือหลี่ปิงกับลูกชายที่ชื่อหลี่เอ้อหลางแล้วทำไมพี่ตูนต้องเอ่ยชื่อเขาด้วยอ่ะก็เพราะว่าความภาคเพียรของเขาทั้งสองคนยอมสละละทิ้งความสุขส่วนตัวทั้งหมดมาทำเพื่อประชาชนสมควรแล้วที่จะได้รับการยกย่องเชิดชู ก็สองพ่อลูกนี้บวกกับกำลังของประชาชนในท้องถิ่นพากันบุกตะลุยดูพื้นที่ต้นน้ำวางแผนทำระบบทำช่องแยกน้ำให้ออกเป็น2สาย4สาย8สายเพื่อให้มีหลายๆช่องน้ำก็กระจายตัวออกไป สร้างเส้นทางเดินน้ำใหม่ ตรงไหนแล้งก็แบ่งเอาน้ำไปใช้ตรงไหนน้ำเกินก็เอาน้ำให้ไหลระบายลงสู่พื้นที่ด้านล่างเสฉวนเนี่ยมีพื้นที่เล็กกว่าไทยหน่อยเดียวภูเขาเขาก็สูงชันกว่าน้ำไหลแรงกว่าเราเยอะ ถ้าเมื่อเขาทำได้ทำไมถ้าเราศึกษาแล้วจะเอามาทำไม่ได้เพราะถ้าวันนี้คนไทยเราสามัคคีร่วมมืออย่าพูดแค่ขุดทางน้ำเลยนะต่อให้ย้ายภูเขาอะพวกเราก็ทำได้แน่นอน